สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมที่ THOR AUTO นะคะ วันนี้นะคะมีแบรนด์โตโยต้าค่ะกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo 2.4E Prerunner Double Cab ค่ะ ได้รถปี 2018.19 ค่ะ เลขไมล์เพียง 54,000 โลเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 495,000 บาท คันนี้ได้ตัวรถสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาได้กระบะสี่ประตูตัวสูงไปใช้ด้วยนะคะ แต่เรามาดูออปชันด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่าได้อะไรกันบ้าง ไฟหน้าค่ะได้ไฟหน้าแบบ multi-reflector ค่ะ กระจังหน้าได้เป็นสีเทาครอบด้วยโครเมียมค่ะ ตัวโลโก้โตโยต้าได้เป็นโครเมียมนะคะ ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ กระจกพับข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยนะคะ ตัวโลโก้ Hilux ยังอยู่ครบนะคะ มือเปิดค่ะได้เป็นโครเมียมค่ะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ลูกค้าคะได้พวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถรับสายวางสายได้ด้วยนะคะ หน้าจอเดิม วิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกค่ะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม Econ Mode ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวเบาะนะคะไม่มีรอยย่นหรือรอยขาดเลยนะคะ ลูกค้าขา ในส่วนของกระจกนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมทุกบานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าขานั่งสะดวกสบายนะคะ ไม่แออัดแน่นอนค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียมนะคะนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง 459,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาท หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ Toyota Revo 2.4E Prerunner Double Cab คันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ